รู้จัก ANI ผู้นำธุรกิจตัวแทนขายระวางสินค้าสายการบินระดับภูมิภาค การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าทำให้หลายๆธุรกิจนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ใครที่ชอบช็อปบนโลกออฟไลน์ก็หันมาซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์กันมากขึ้น จนทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่งผลให้ความต้องการในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางอากาศเนี่ยมีความต้องการที่มากขึ้นด้วย เพื่อที่จะรองรับกับความต้องการของผู้บริโภคที่อยากจะได้รับสินค้าถึงมือเนี่ยเร็วขึ้น ในทางกลับกันค่ะ สายการบินหลายแห่งก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการต้นทุนมากขึ้นค่ะ
ด้วยเหตุดังกล่าวจึงส่งผลให้ธุรกิจตัวแทนขายระวางสินค้าสายการบิน Cargo General Sales Agent หรือที่เรียกว่า จี เอส เอ ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าว
และก็ยังเป็นผู้ประกอบการธุรกิจรายแรกและรายเดียวนะคะ ที่กำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องราวของ ANI นั้นมีความน่าสนใจอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ANI ตัวแทนขายระวางสินค้าสายการบินระดับภูมิภาค ครอบคลุม แปด ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฮ่องกง และก็จีน ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนขายและบริหารจัดการพื้นที่ระวางสินค้าของสายการบิน พูดง่ายๆก็คือหากลูกค้าในประเทศไหนที่ ANI ประกอบธุรกิจอยู่ ต้องการที่จะขนส่งสินค้าผ่านสายการบินที่ ANI เป็นตัวแทนอยู่เนี่ยนะคะ ก็ต้องมาใช้บริการผ่าน ANI เท่านั้นค่ะ
เพราะว่า ANI ได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทน จี เอส เอ ของสายการบินเพียงรายเดียวในแต่ละเส้นทาง หรือหมายความว่า ANI จะเป็นผู้ดูแลการขายระวางสินค้าของเครื่องบินที่ออกจากประเทศหรือเมืองนั้นๆทั้งหมดของสายการบินที่มีสัญญา จี เอส เอ กับ ANI
เป็นเพราะว่า จี เอส เอ นั้นเนี่ยนะคะจะมีเครือข่ายผู้ต้องการขนส่งสินค้าที่หลากหลาย และจะสามารถเพิ่มดีมานด์ในการขนส่งสินค้าทางอากาศ เพื่อเติมเต็มระวางสินค้าของสายการบินได้ ทีนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าแล้วทำไมเนี่ยสายการบินเขาถึงไม่ทำเอง ทำไมถึงจะต้องมามี จี เอส เอ ในการบริหารจัดการส่วนนี้ให้คำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสายการบินเวลาที่เขาจะมาเปิดให้บริการจัดการพื้นที่ระวางสินค้า ก็จำเป็นที่จะต้องมาจัดตั้งสำนักงานขายใช่ไหมคะ มีสำนักงานขายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องมีพนักงานมาขายทั้งตั๋วโดยสาร แล้วก็พื้นที่ระวางสินค้าของสายการบินนั้นๆ ในทางกลับกันค่ะ หากสายการบินนั้นให้ จี เอส เอ มาเป็นผู้ดำเนินการให้เนี่ยนะคะก็จะสามารถช่วยลดต้นทุน แล้วก็ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ จี เอส เอ ก็ยังมีเครือข่ายที่กว้างขวาง มีฐานลูกค้านะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย หลายสายการบินนั้นก็จำเป็นที่จะต้องลดต้นทุนในการบริหารจัดการลง ก็เลยหันมาเลือกใช้ จี เอส เอ มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ปัจจุบันนั้น ANI ถือเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่และผู้นำของภูมิภาค โดย ANI นั้นเป็นตัวแทนของสายการบินชั้นนำกว่า ยี่สิบ สายการบิน
ครอบคลุมเส้นทางการบินที่มีจุดหมายปลายทางกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วโลก
นอกจากนี้เนี่ย ANI ก็ยังมีจุดแข็งอีกหลายอย่างที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลยคือ ANI นั้นเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจ จี เอส เอ ของภูมิภาคที่ครองส่วนแบ่งตลาดกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยในภูมิภาคนี้นะคะมีผู้เล่นรายใหญ่เพียงแค่ สาม รายเท่านั้น ที่ครองส่วนแบ่งการตลาดรวมกันประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ANI ก็มีเครือข่ายที่ครอบคลุมพื้นที่การให้บริการที่เป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางอากาศ และมีแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจขนส่งทางอากาศอย่างต่อเนื่องในอนาคต ข้อที่สองค่ะ คือ ANI นั้นได้รับความไว้วางใจจากสายการบินชั้นนำมาอย่างยาวนาน
ปัจจุบันนั้น ANI ให้บริการ จี เอส เอ กับสายการบินชั้นนำกว่า ยี่สิบ สายการบิน โดยมีมากกว่า เจ็ด สายการบินชั้นนำที่ใช้บริการ ANI อย่างต่อเนื่องมากกว่า สิบ ปี
สาม ANI มีกลยุทธ์ในการประกอบธุรกิจที่แข็งแกร่ง โดยมีความสามารถนะคะในการสร้างผลประกอบการให้เติบโต แม้จะอยู่ในสภาวะตลาดที่ไม่ค่อยเป็นใจ รวมไปถึงอยู่ในสภาวะธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งธุรกิจสายการบินและการขนส่งทางอากาศนั้นได้รับผลกระทบอย่างมาก ANI ก็สามารถปรับกลยุทธ์โดยการให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศผ่านเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำหรือว่า Charter Flight และยังมีสัญญาระยะสั้นเพิ่มเติมเพื่อตอบรับความต้องการของตลาดที่ล้นเหลือท่ามกลางวิกฤต นอกจากนี้ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่สายการบินหันมาใช้ จี เอส เอ เพิ่มขึ้น ANI ก็สามารถปรับกลยุทธ์เพื่อเข้าทำสัญญาขนาดใหญ่เพิ่มเติมในอีกหลายประเทศ สี่ ANI นั้นมีประสบการณ์และมีความรู้ความเข้าใจในอุตสาหกรรมนี้มาอย่างยาวนาน พร้อมทั้งคณะผู้บริหารและบุคลากรมืออาชีพที่มีประสบการณ์อยู่ในอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้าทางอากาศมานานกว่า สามสิบห้า ปีนอกจากนี้ก็ยังสามารถสร้างประโยชน์ร่วมกันในธุรกิจโลจิสติกกับกลุ่มบริษัท Triple I Logistics จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้อีกด้วย ต่อมาเรามาดูโครงสร้างรายได้ของ ANI กันบ้างค่ะ จากข้อมูลในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น รายได้หลักของ ANI มาจากธุรกิจ จี เอส เอ อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการให้บริการรวม ซึ่งมาจากการดำเนินงานในประเทศไทย สิบสองเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศเนี่ยคิดเป็น แปดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งคือสิงคโปร์และมาเลเซียอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือฮ่องกงและจีน ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือเวียดนามและกัมพูชาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รู้หรือไม่คะว่า ANI นั้นนะคะ รายได้รวมนะคะ สาม ปีย้อนหลังที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีการเติบโตเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ ANI มีรายได้อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้
ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท และแม้ว่าหลังจากที่โควิด สิบเก้า นั้นจะผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็ค่าบริการเรื่องของการขนส่งทางอากาศนั้นจะปรับตัวลดลงค่ะ แต่ ANI นั้นก็ยังสามารถรักษาระดับของผลประกอบการได้เป็นอย่างดี สะท้อนให้เห็นถึงประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่า ANI นั้นมีผลประกอบการที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังสามารถสร้างการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาวิกฤต ประเด็นต่อมาก็คือแล้วอนาคตของอุตสาหกรรมขนส่งสินค้าทางอากาศนั้นจะน่าสนใจแค่ไหน ลองมาดูกันค่ะ ด้วยปัจจัยสนับสนุนการเติบโตมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับอานิสงส์จากตลาดอีคอมเมิร์ซที่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด จากการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภค รวมทั้งความต้องการบางสินค้ามูลค่าสูง
สินค้าควบคุมอุณหภูมิหรือสินค้าต้องการความรวดเร็วในการขนส่ง เช่น อาหาร ผัก ผลไม้ อาหารแช่แข็ง
อุปกรณ์ทางการแพทย์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าที่เน่าเสียง่าย และก็ของใช้ที่จำเป็น โดยธุรกิจ จี เอส เอ นั้นถูกคาดการณ์ค่ะว่าจะมีโอกาสเติบโตโดยเฉลี่ย สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งสูงกว่าการเติบโตโดยเฉลี่ยของอุตสาหกรรมขนส่งทางอากาศในภาพรวมที่อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงเดียวกัน จากแนวโน้มของสายการบินหลายแห่งนะคะที่ให้ความสำคัญกับการลดต้นทุนมากขึ้น ภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็หันมาใช้บริการ จี เอส เอ เพิ่มขึ้น จากการที่สามารถบริหารระวางสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นด้วย ประกอบไปกับข้อกังวลเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางทะเลนะคะ จากสถานการณ์คลองสุเอซในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของห่วงโซ่อุปทานธุรกิจขนส่งทางเรือ ทำให้ราคาการขนส่งสินค้าทางเรือนั้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งผลให้การขนส่งสินค้าทางอากาศนั้นมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเหตุผลเรื่องของข้อตกลงทวิภาคีและพหุภาคีระหว่างประเทศต่างๆ โดยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีบทบาทเพิ่มขึ้นในกิจกรรมทางการค้า จากภาคการผลิตและระดับการบริโภคที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในภูมิภาคนะคะ ก็เลยทำให้ปริมาณการส่งออกและนำเข้าของภูมิภาคนั้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสสำคัญของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางอากาศรวมถึง จี เอส เอ ด้วยค่ะ นี่จึงนับว่าเป็นหนึ่งใน ไอ พี โอ ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะเป็นบริษัทที่มีการเติบโตที่โดดเด่น ด้วยผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และมุ่งมั่นนะคะ ที่จะกลายมาเป็นผู้นำในธุรกิจ จี เอส เอ ในภูมิภาคเอเชีย จากการสร้างเครือข่ายให้ครอบคลุมในเขตเศรษฐกิจหลักของเอเชียนะคะ อย่างทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอินเดีย และขยายเครือข่ายไปยังภูมิภาคอื่นนะคะ รวมไปถึงเป็นพันธมิตรกับผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้ในภูมิภาคอื่นทั้งยุโรปและก็ออสเตรเลียในระยะยาว โดย ANI นั้นมีเป้าหมายในการเติบโตเฉลี่ยของรายได้ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งโดยหลักนั้นก็มาจากเป้าหมายในการจัดหาสัญญาใหม่ปีละ หกถึงแปด สัญญาต่อปี ตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และยังมีศักยภาพในการเติบโตจากการพิจารณาขยายธุรกิจผ่านการเข้าซื้อกิจการ และหรือร่วมทุนกับบริษัทที่ประกอบธุรกิจ จี เอส เอ และบริษัทที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆของธุรกิจการขนส่งทางอากาศค่ะ
นอกจากนี้ ANI อาจพิจารณาที่จะพัฒนาลักษณะของบริการการขนส่งสินค้าทางอากาศของตนเอง ผ่านทางการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจต่างๆในอนาคต เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาว
ANI นั้นจึงเป็นผู้นำในธุรกิจ จี เอส เอ ที่ไม่ได้เป็นแค่เพียงตัวกลางนะคะ แต่คือ partner ที่พร้อมเติบโตไปกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน สู่โอกาสใหม่ๆที่ไม่มีที่สิ้นสุด และถ้าถามว่า ANI ไอ พี โอ ครั้งนี้จะระดมเงินทุนเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้าง ส่วนแรกเลยนะคะ ก็เพื่อที่จะนำเงินนั้นไปปรับโครงสร้างทางการเงิน จากการเข้าซื้อธุรกิจ จี เอส เอ ของสิงคโปร์และมาเลเซียของกลุ่มบริษัทในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
และนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ
ทั้งหมดนี้คือ ANI นะคะ บริษัทที่หาโอกาสจากการขายและบริหารพื้นที่ขนส่งสินค้าของสายการบิน ที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ระดับภูมิภาค และยังมีโอกาสในการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตค่ะ